สวัสดีครับเพื่อนๆวัยทำงานและพี่ๆทั้งหลายนะครับ วันนี้หลังจากที่เราทำงานกันเหน็ดเหนื่อยมา นานๆมากนานเป็นเดือนแล้ว ถึงวันนี้วันพักผ่อนของผมและพี่ๆเราก็ได้คำแนะนำจากพี่อีกหนึ่งคนนะครับเขาแนะนำสถานที่พักผ่อนก็คือที่แม่น้ำลพบุรี วันนี้มีกับเขามาด้วยนี่ครับเซียนเบ็ด แห่งไซน้อยเขาจะพาเราไปตกปลากันแม่น้ำลพบุรี เรายังไม่รู้ว่าแพอะไรเขายังไม่บอก แต่เขาบอกว่าเด็ดแน่นอนวันนี้ และสำหรับ ตอนนี้นะเพิ่งเวลาประมาณ สิบหกจุดสี่ศูนย์ น เป็นเวลาเพิ่งออกจากบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับว่าแพที่ว่าเด็ดๆมันอยู่ตรงไหนกัน ก็เดินทางมาสักระยะครับตัวนี้เข้าเขต สามโคกนะครับ รถค่อนข้างเยอะปลายทางยังเหลืออีกประมาณสี่สิบกิโลนะครับ จะถึงที่หมายนะครับ
อีกสามกิโลเมตรใช้ทางออกถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดเข้าสู่อยุธยาอยุธยา
ก่อนถึงก็คงต้องจะต้องแวะซื้อเสบียงนะครับเดี๋ยวต้องดูที่เสบียงที่ตะดีๆก่อน ต้องแวะซื้อเสบียงสำหรับคืนนี้นะครับ แล้วแล้วก็มาถึงจุดหมายนะครับ จุดหมายของเราที่นี่คือแพวิถีชาวบ้านนะครับเป็นแม่น้ำลพบุรีนะครับ กว่าจะมาถึงเล่นซะมืดเลย คิดว่าน่าจะไม่มืด แต่ก็ เดินเลาะหาของกินไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายก็มาถึงนี่คือสภาพ แพของเรานะครับวันนี้ ที่เราจะมา ตกปลากัน แล้วเราเดี๋ยว เราคงต้อง มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่า วันนี้จะเป็นไงบ้างเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ครับ ก็หย่อนเบ็ดลงไปแล้วนะครับอ้ามีมีมีพี่ได้แล้วครับนะ ไหนตัวแรกแต้มแรกเป็นใครครับอ่ามาแล้วครับหนึ่งตัวแต้มแรกนะครับวันนี้ เป็นปลาตะโกกรับแขกอีกแล้วนะครับตัวแรก ของแม่น้ำลพบุรีวันนี้นะครับโดยเซียนไซน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต้มที่สองต่อไปนะครับ นี่ลงครบทุกคันแล้วครับ เรามาดูบรรยากาศรอบๆ ฝนเริ่มมาแล้วครับเนี่ยจะไม่ <laughs> มันเริ่มจะไม่ดีตรงนี้แล้วครับ แต้มแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูแต้มที่สองต่อไป ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วครับ มาแต้มเดียวหายยาวๆ สงสัยวันนี้ น่าจะไม่ค่อยดีอะ รีวิวแพข้างๆครับน้องเอก น้าเอกโอโซนก็ถือว่าโอเคนะครับ บรรยากาศยาม ค่ำคืนที่แพวิถีชาวบ้านก็ถือว่าโอเคนะครับโดยรวม ช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆกับน้ำลำไยหอมๆหวานๆไป ฝนมา ฝนก็เริ่มตกเรื่อยๆ ก็ขอให้มันตกแค่แค่นี้นะครับถ้าตกเยอะไปมันจะลำบากในการตกปลา น้ำเยอะครับนี่น้ำขึ้นเยอะมาก โอ้น้ำท่วมสะพานที่เราเดินนะครับ คืนนี้ก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับ ว่าจะได้สักกี่แต้มนะ ล่าสุดตอนนี้แต้มเดียวนะครับปลาตะโกก โดยรวมนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เราเป็นผู้ชายก็ได้โอเคครับ กับผู้หญิงอาจจะลำบากกับเรื่องห้องน้ำนิดนึงครับกับแพวิถีชาวบ้าน แต่ถ้าพูดถึงความเงียบก็ ใช้ได้ครับ เรามันนักตกปลาไม่ต้องห่วงเรื่องเงียบไม่เงียบสำคัญที่ปลากินหรือเปล่า แต่โดยรวมก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับสำหรับวันนี้ ก็นั่งกันไปยาวๆฮะดูวันนี้บรรยากาศ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเรามัน คนตกปลา แค่ได้นั่งเฝ้าเบ็ดก็โอเคแล้วครับ ครับโอเค รอต่อไปครับ สำหรับแต้มที่สองคืนนี้ครับมาแล้วครับแต้มที่สอง
คู่เลย
เป็นปลารับแขกมาเลยครับ
ไม่คู่หรอก
ตะโกกับ สังขวาสนะครับ เหมือนเดิมครับ คนเดิมเซียนใส่น้อย รับหน้าที่ไปครับตรงนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับไปเรื่อยๆครับคืนนี้ ไปดูไปเรื่อยครับคืนนี้ สำหรับคืนนี้นะครับมัน ดูๆแล้วปลาหน้า จะห่างมากแล้วนี่ก็กดไป จะตีสองนะครับ ปลายัง เงียบอยู่เลย แต่เซียนเราก็ยัง เต็มที่นะครับคืนนี้ เซียนบอกว่า ไม่ได้แต้มสามแต้มสี่คือไม่เลิกครับเช้าคือเช้าครับ สำหรับผมคง ต้องพอ ไว้แค่นี้ครับ พรุ่งนี้เช้าเรายังมีอีกหนึ่งกะนะครับพอดีเราคืนนี้เราเหมาเข้าไปเลยครับ กะเช้ากับกะเย็นนะครับคืนนี้สำหรับ ที่แพวิถีชาวบ้าน ปลาอาจจะไม่ได้ครับแต่เรื่องบรรยากาศนี่ คือได้ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา คงพักผ่อนกันไปก่อนแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราติดตาม กันอีกทีนะครับว่า เช้ามืดเรา ปลาจะเข้าหรือเปล่า แล้วมาเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดียามเช้าครับ เพื่อนๆนักตกปลา ทุกคนครับวันนี้เช้านี้ที่แพวิถีชาวบ้านอะ หลังจากเมื่อคืน เล่นไปสักตีสาม ผล ไม่ได้ตามคาดนะปลาไม่เข้าอันนี้ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่นี่เขามีบริการเรือไปตกปลากดด้วยนะครับ สนใจไปติดต่อที่แพวิถีชาวบ้านได้เลย
เช้าขึ้นก็เทโพขึ้นเต็มเลย
ปลาขึ้น
ขึ้นอยู่นะ
ขึ้นอยู่พี่แต่มันไม่ค่อยไม่ค่อยติดเบ็ดเท่าไหร่
มันยังไม่มากิน
เมื่อคืนได้เยอะไหมพี่ปลากด
ขึ้นได้แล้ว สามโลเลยสามสี่โล
เห็นป่าแกกลับป่าแกกลับมาก่อนนะแกได้อยู่แปดเก้าตัวกันนะ
ครับ นี่ได้ใส่ยูตัวสองโลสองตัว
โอ้โหดีไปพี่ นี่ก็คุ้มแล้วพี่
แล้วก็ปรากฏได้สามสี่โล
โอ้คุ้มเลย ถือว่าได้เยอะอยู่นะพี่
เออเมื่อกี้ตกสับเพราะว่าก็ได้สามสี่โล
โอ้อ๋อที่ที่ ที่พี่รอเหยื่อเมื่อกี้ป่ะ
ปลาน้ำแมวน้ำแมวเอาสายยูกลับมาตัวเดียวสองโล
อ๋อ
ปลาเหลือ
ก็เช้านี้บรรยากาศนี่ได้โดยรอบก็ บรรยากาศดีครับ
รอบไปแล้ว
แต่น้ำแรงไปหน่อย ตีเบ็ดลำบากนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีครับที่ผักตบไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นอุปสรรคของการตกปลาของเรานะครับ เช้าแล้ว เช้านี้มาได้ไปสองแต้มนะครับ นี่คือผล ประกอบการของ ฮะเรื่อยๆครับเรา ยังเหมากาดนี้ไปอยู่ ยังหกโมงเย็นครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป เราจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ขอเวลาไป หาอะไรลงท้องก่อนแล้วฮะ หิว ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ คง จบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า ก็เย็นแล้วครับวันนี้ก็คงต้อง เดินทางกลับนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแต้มที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ กับอีกหนึ่งถังที่ถือขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเทียบกับ บรรยากาศที่ได้นะครับ สำหรับแพนี้ครับแพวิถีชาวบ้านก็ยังไงก็ฝาก เพื่อนนักตกปลานะครับถ้าสนใจ แพดีๆบรรยากาศดีๆนะครับ ราคาไม่แพง มาที่นี่ได้เลยครับแพวิถีชาวบ้านสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณครับ <laughs> ที่รับชมนะครับก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปที่ไหน แล้วพรุ่งนี้คงต้องทำงานต่อนะครับสวัสดีครับ